รู้ไหมคะว่าการไหว้เป็นเรื่องง่ายๆที่ทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น การไหว้เป็นการแสดงออกให้เห็นถึงการมีสัมมาคารวะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้นะคะเป็นการกล่าวทักทาย ขอบคุณ ขอโทษ และกล่าวลาค่ะ การไหว้นะคะแบ่งออกเป็น3ระดับค่ะ การไหว้พระ ประนมมือขึ้น ก้มศีรษะจรดนิ้วหัวแม่มือที่กลางระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แตะที่เหนือหน้าผาก การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ประนมมือขึ้น ก้มศีรษะ นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก นิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน ประนมมือขึ้น ก้มศีรษะเล็กน้อย นิ้วหัวแม่มือจรดที่ปลายคาง นิ้วชี้แตะที่จมูก ค้อมหลังพอประมาณ นอกจากการไหว้ทั้ง3ระดับแล้ว เรายังสามารถสร้างสังคมไทยของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ด้วยการยิ้ม ทักทาย และสวัสดี เพื่อสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันค่ะ แล้วเรามาร่วมสร้างสังคมในมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ด้วยการยิ้ม ไหว้ ทักทาย และสวัสดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะครบรอบ 50 ปี ผมใคร่ขอเชิญชวน พวกเราชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ด้วยการยิ้ม ไหว้ ทักทายสวัสดี เพื่อแสดงออกถึงความเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน และเพื่อแสดงออกถึงความเป็นองค์กรที่อบอุ่นและน่าอยู่ มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ